พอมีต้องเฮาคือพอ เฮ้ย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 ตาย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมันรถอย่างเตะบ่พอกิ๊กกี้คือเขาได้อยู่บ่ มีต้องมีต้องเฮาคือพอ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยคันนั้นน่ะมอไซค์คันนั้นน่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอพอมีต้องเฮาคือเขาพอ
โอ้ย ทำไมไม่จอดข้างทาง
เขามีหูบ่ โอ้ยอย่าเข้าคือด้วย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ขาตัวเบิ่ง
โอ้ย เฟิร์นเอ้ย รอดตายเราอะรอดตาย โอ้ย แต่มันมันวิ่งมันไม่ดูเลย เบื้องลูกชายมันขับเดือดเฮ้ยนะคือกระทักกระดอเนี่ยเบื้องหน้ามันได้ขนาด โอ้ย
ไปก่อนพอไปก่อน